โอเคครับก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะพบกันอีกแล้วกับออมวิเชียรบุรี วันนี้ก็มีภารกิจแกะกล่องอีก 2 กล่องนะครับ วันนี้มีพี่ FC ส่งพระมาให้อีกแล้วนะครับ หลังจากไปเช่าพระชนะมารที่เขาเรียกว่าบิ๊กซีบางนามา 200,000 กว่าบาทนะครับ ก็มาถึงก็เตรียมทำงานก็เปิดกล่องตัวนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้วนะครับ ก็นี่นะครับมี 1 ท่านส่งมานะครับจากสุรินทร์นะครับ ก็ส่งมาให้ 1 ท่านนะครับนี่ส่งมาหาผมนะ แล้วนี่ก็เป็นท่านที่2นะครับที่ส่งมาให้ก็คืออันนี้ผมเช่าจ่ายตังค์แล้วนะครับ อันนี้เช่าพี่เขาจากพันทิพย์งามวงวานนะครับ ก็เป็นร้านพระเครื่องนะครับ สายตรงหลวงพ่อคูณที่พันทิพย์งามวงวานก็เช่าไปมูลค่า 4,500 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้จ่ายตังค์แล้วอันเนี้ยเดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องกันครับโอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะสำหรับการแกะพัสดุรับตังค์นะครับนะวันนี้จากสุรินทร์นะครับ ผมคาดว่าน่าจะเป็นเหรียญกระโดดตึกบล็อก3ขีดนะครับคุยกันไว้ที่ 14,000 บาทนะครับ พี่เขาส่งมาให้ก็น่าจะเป็นพระสวยพอสมควรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะ ก็รัดมาอย่างดีนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ พระของท่านมีมูลค่าแพงนะครับ กรุณาแพ็คให้ดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมาส่งผมแล้วพระแตกหักเสียหาย ผมไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของผมนะครับ มันอยู่ที่พี่แพ็คพระแล้วก็ไปรษณีย์ก็เขาก็ส่งมาตามอันนี้แหละนะครับ ส่วนพี่แพ็คดีไม่ดีก็อยู่ที่พี่นั่นแหละนะครับ ผมแพ็คพระไปให้ลูกค้าพระแตกผมก็ต้องรับผิดชอบนะ เปิดกันเลยครับ โอ้พี่เขาเขียนไอ้นี้มาด้วยนะครับ ผมก็ไม่อยากให้ดูอ่ะนะครับ ดูแล้วเดี๋ยวก็หาว่าสร้างพงสร้างภาพสร้างอะไรอ่ะ เอาเป็นว่าพี่เขาเขียนนี่มาแล้วกัน นี่รอยเขียนเห็นไหมนะครับ เขียนมา อ๋อ 14,000 บาท โอเค นี่เห็นไหมเห็นไหม14,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ จะเป็นเหรียญกระโดดตึกบล็อก3ขีดนะครับ สวยเปล่า 14,000 บาทเนี่ย ถ้าไม่สวยเดี๋ยวส่งกลับเลยนะ <laughs> แพ็คมาดีครับ โอเค ใช้ได้นะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดูก่อนนะครับ จะได้โอนเงินให้พี่เขา 14,000 เลยเหรอ สภาพเนี่ยนะ โอ้ย 13,000 สวยกว่าตั้งเยอะ อ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึง ที่เราไม่ ผมไม่อยากไอเนี่ย คือผมอยากเห็นพระองค์จริงไงนะไม่งั้นตกลงราคากันไปแล้วตายอ่ะไม่เป็นไร ขออนุญาตส่องก่อนครับ3ขีดบางมากเลยอ่ะ เดี๋ยวดูจมูกก่อนนะครับจมูกก็โดนอ่ะ อ่ะก็เนี่ยครับ คุยกันไว้ 14,000 นะถ่ายรูปสวยเลยถ่ายรูปสวยเลยทีเดียวแต่ว่าพระส่งมาไม่เท่าไหร่นะครับวันหลังต้องซอฟต์ลงหน่อยแล้วนะครับ รับประมาณสัก 13,000 นะครับ 14,000 ไม่ไหวอ่ะ เราไปขายแล้วมันบางทีมันก็ไม่ได้อ่ะ 15,000 กลัวได้ส่งกลับเหลือเกินนะครับ องค์นี้เดี๋ยวเนี่ย เห็นไหมฮะก็ได้ส่งกลับเหลือเกินนะครับนี่ครับ3จะมีขีดนิดนึงเห็นไหมเลข3เดี๋ยวผมขอพิจารณานอกกล้องนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ไม่มีตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอพิจารณาข้างนอกกล้องเลยนะครับเนี่ยนะฮะจมูกบี้นะครับ นิดนึงนะครับจมูกโดนนิดนึงตอนส่งมามันไม่ตอนส่งถ่ายรูปส่งมามันสวยอะนะครับสวยแล้วก็เห็นลุงเห็นอะไรอะแต่พอได้รับพระก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็ขี้เหร่กว่า 13,000 นะองค์นี้อะต่อไปครับก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับทวีคูณปีพ.ศ. 2538 หรือ 39 นี่แหละผมจำไม่ได้ผมไม่แม่นเรื่องปีนะถ้าแบบบางทีนะครับมันขนาดชนะมารผมยังลืมเรื่องปีเลยอะไม่แม่นเรื่องปีนะครับผมก็งงว่าแบบมันสมองมันเลอะเทอะนะครับสมองมันความจำไม่ค่อยดีนะครับมันทำงานหลายอย่างจนปวดหัวไปหมดแล้วนะครับทั้งตอบไลน์ทั้งอะไรนะครับเขาแพ็คมาดีแต่กูแกะไม่ดีนะเนี่ยไม่ใช่แล้วหรอกไม่อยากให้เห็นชื่อข้างหน้าพี่เขาไงพี่เขาก็ขาย พี่เขาก็เล่นพระอยู่บนพันทิปนะครับนี่ผมซื้อบนห้างเลยนะใครบอกว่าซื้อบนห้างแพงผมบอกว่าไม่แพงนะครับเดี๋ยวคุณมาดูพระนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ อันนี้ผมไม่ดูเลยว่าแท้หรือเก๊เขารับประกันให้อยู่แล้วนะครับผมจะดูความสวยของพระคือคุณหาไม่ได้แน่นอนนะครับ นี่เห็นไหมดูการแพ็คพระของเขาเห็นไหมฮะบับเบิ้ลอย่างเยอะเห็นไหมอันนี้ซองกันพระหลุดอีกโอ้โห3ชั้น1 2ปราบนี่โอ้โห เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมครับนี่รูปเหมือนนะครับรูปเหมือนปั๊มตัดทวีคูณนะครับสักครู่นะฮะ นี่รูปเหมือนปั๊มตัดทวีคูณนะครับนี่เคยเห็นเปล่า หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับปีพ.ศ. 2538 หรือ 39 นี่แหละไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับ นี่เมื่อก่อนก็หลายพันหลายพันเลยนะครับเนี่ยเมื่อก่อนเป็นรู้สึกว่าจะเนื้อเงินน่าจะ10,000 กว่าบาทนะนี่เป็นเนื้อเงินนะครับเห็นไหม นี่เห็นไหม ไม่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ว่าก็จะมีดำๆด่างๆนิดนึงนะครับแต่ว่าผมโอเคนะครับโอเคเพราะว่าเห็นภาพก่อนที่จะเช่าแล้วล่ะนะครับโอเคใช้ได้นะครับถามว่าแพงไหม 4,500 4,500 ใครที่จะขายให้ผม 4 หรือ 50,000 คุณคิดดีๆนะครับนี่ผมซื้อพันทิป 4,500 นะครับ รับประกันด้วยผมไม่ส่องนะว่าแท้หรือเก๊ผมให้พี่ๆดูแล้วกันนะครับความสวยนะครับดูง่ายอยู่แล้วนะ run number ปกติอันนี้จะมีถุงนะ1647นะครับปกติอันนี้จะมีถุงนะเขาจะมีถุงอย่างเงี้ยใส่มาอันนี้ก็กิ่งทวีคูณ37นี่เห็นไหมฮะเห็นไหม37หรือ39ไม่รู้ว่าต่อครับเนี่ยเขาจะใส่ซองมาอย่างเงี้ยปกติอันนี้น่าจะมีซองสีเขียวนะปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับเขาจะใส่มาอย่างนี้เลย <laughs> โอเคนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูวันหลังแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอจบ EP แกะพัสดุไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปโอนเงินให้พี่เขาเรื่อง3ขีดอันนี้จ่ายแล้วนะครับโอเค โอเคนะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแกะพัสดุรับตังค์นะครับนะเดี๋ยวผมจะโอนเงินให้พี่เขาท้ายคลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะโชว์สลิปท้ายคลิปนะครับใครมีพระก็ส่งมาได้ที่ไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไลน์ให้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาทำ EP แกะพัสดุแบบนี้ให้พี่ได้ชมอีกส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปรับพลังเพื่อที่จะมาดูพระแท้ในวันต่อไปก่อนครับสวัสดีครับ